ผีไหวบิบ่ได้ดอก
มันอ้วนยากยังอ้วนเลยมันจับตดโลด
แทมทะระแรมแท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 ม
บ่แม่นตดหูกี่เอื้อม
อุ้ย อ้าว
มาได้จ้ามาได้จ้า
สบายดีจ้าสบายดีรอบ
สวัสดีจ้
ปุ่น
แรง
า
นะคะขับปุ่นเบา
นะจ้ากินข้าวปุ้นจ้า
แล้วให้แล้วหน้าแล้วเด้อจ้า มาหาลอกกินนะมีแห้งมานี่
ตามสิละ
เออจำสิเลาะนะจ้าทุกคนเนาะแต่บ้าจะมาแล้วนี่จะบ้าเปล่า
บ่อ่านยังบ่ได้อ่ะ
คือจ้าพี่น้อง
ก่อนแล้วเขาก็ต้องกินกับปุ้นให้มันมีแห้งก่อนจังกินผู้ชาย
เออ อีกแล้วบ่
อืม
ยังบ่อิ่มบ่มาเคย
ถือศีลแน่ไหมไง
บ่โบสิ่งที่ฉันจำบ่ได้เดู
เฮ้ย
วันพาวันโกนก็หยุด
บอคลำบ่ได้ตัวนี้นะลูกพ่อบอกว่าบ่ต้องคลำเด้อเฮ็ดโลด
อืม
บ่
ลองพาใส่ขนาดแน่
อืม
เคียงมันเปลี่ยนแล้วก็คาร่ำแน่แต่ว่า
ซอยอีหยัง
ขนาดอยากกินผู้ชาย
ผู้ชายผู้ใจอยากไปเลี้ยงงูเลี้ยงควายแถวตรงนะกินโลด
โอ้ย
อืม
ไปแล้วเอินถามซึ่งมันกับมาซึ่งมันเลนนี้
ได้แต่หายังจะบ่อยากเซิง
ตอนไปหาเห็ดนานาไม้นั่นเด้
อืม
มันผู้ขาไปนะนะบ่ได้ห้องเซิงกับมาลายเซิง
อืม
จะจะเป็นคนมา
อืม
เอาน้ำสวรรค์มาให้นางแหน่
อืม
นี่จะอยากซ้ำลัก
มื้อนี้ก็มากินข้าวปุ้นอยู่งานบ่าวเอื้อพี่น้อง
อืม
เนื่องในโอกาสอะไร
แล้วให้แล้วหน้าแล้ว แล้วให้แล้วหน้าแล้วพอยากซื้อเซิงกับมาแล้วเด้อบ่ได้อยากเมื่อเด้อมื้อนี้เด้อ
อืม
ปล่อยเนาะ
ยัง
ปล่อยงัวเนาะไหลเสื่องโลดบัดนี้น่ะ
บ่เบอ
อืม
ผู้หญิงผู้หญิงเป็นไรผู้ชายกับโพดเด้อให้ผู้ชายไรเซิงใครแน่ได้
ทั้งไหลเนี่ยแหละเนาะ
อืม
รุ่นนี้บ่ไล่นะคะ มีแต่นอนโลดนอนให้เขามาโลดนะครับสองจับเลยนะ
อืม บ่
หนึ่งสอง
กินหลายๆเอื้อยซักยานะเห็นว่าซักยาอยู่ได้ซักอยู่
อ่า
อืม กิน
อี
ถ้า
หลายๆ
เฮ้ย
อยากก็สี่ร้อยบาท
แล้วซักยาผิวขาวให้นำ
อีเฮ้ยปีกับอีบ๊อบบี้จังคือแล้วเด้อบ่ไม่ได้ไปจองเบิ่ง
นางก็จะลงไวใช่จ้ะ
วันที่สิบสามบ่
อืมพนังแล้วมื้อยัง
นางไม่ได้กินเบน้ำมันเลย
พนังแล้วมื้อที่สวนนางไปงมห้อยนอกบางอาจ
อืม
นางยังกินห้อย
ใช้
หอยเปิด
อีเฮ้ยปีกับอีบ๊อบบี้ห้อยห้อยคม
มาจูบ
น้องอันไหน
น้องบางอาจมันก็กระแต
อ๋อน้องกูแต่ฮะ
น้องแปะ
กันอีเฮ้ยปีแล้ว กับอี
ไม่มีตีนเหรอ
มีสันก็ไม่กลัวให้มันเท่าแข้งเลย
อืมมาตีนผัดบยะ
ฉันไม่ย่านนะสัญญา
บ่มีติ่งอะรับรอง
สันกลัวแต่กับโก้ในโลกนี้นะ
บัดจักเก้นผัดยา
อืม
นอกนั้นสันไม่กลัวสันกลัวแต่กับโก้
ไม่ได้จากของเฮือน
อืม
แขกมากินแล้วได้
เชิญกินก่อน
เพราะว่าแขกมาเปิดงานให้เลยได้
อืม
เปิดแล้ว
ก่อนหมู่
อุ้ยฮ้อนได้บัดนี้นะจะแม่นมีได้หล่มได้
มาลุ้นของขวัญจากบ่าวน้ำจะให้บ่าวเอื้อยคืนนี้พี่น้อง
โอ้แต่จะอยู่รุ่นน้ำเขาบ่
กะสิอยู่ อ้าวกะสิอยู่แล้วนะโอ้โห
เพิ่นว่าสิสอด
ฮะ
เฮากะสิอยู่เป็นสักขีพยานเนาะเฮ้ย
แจ้งเด้อเพิ่นว่าได เออ
แมน
เออ
พวกเพิ่นว่าสิเมื่อเอาตู้นะเมื่อเอาเด้อ
บ่ได้ว่าเด้อสันสิเซิงกับ
อืม
เออ
ผู้ชายน้อยอยู่ในต่อเพิ่งบ่ได้อยาก
เอา
เออ
พังตู้เด้อเซิงกับเมียกว่าเด้อ
ตู้ไผสิไปเอาแหละ
อืมได้เนาะที่สุด
ประตูแล้วเด็กกับ
มันตู้น้อย
อืม
น้อยก็ดังเนาะ
พังตู้บ่ได้แห้งคือเซิงกันเด้อ
อืม
อืมไปหาผู้ใดมาบัดนี้
นั่น จะว่านะใด
มันสิม่วนจังในตู้น้อย
ม่วงโคกัน
เจ้ากับแม่เสี่ยวเจ้าน่ะโอเมื่อโลด
อืม
อยากร้องคาราโอเกะก็จัดการ
ให้อาจเมื่อโลดฟ้าห้องบ่ได้ลอกอยู่แล้ว
อย่าให้ข่อยเมื่อเด้อกับโพเซียวนะจะน้อยข่อยพาโพเซียวขึ้นฮอดปากซอง
ขึ้นไปยัง
เนี่ยพอเสี่ยวฉีดยาเข็มใหญ่อยู่มื้อนี้นั่น
อืม
เอาโลด
เมยก็บ่ต้องมาเอา
อาจนั่นแหละไป
โห
จังน้อยไปไปไปบอกโพเซียวว่าไปเอาอยู่ร้านปากซองซะ
อืมบัดผักนั่นเด้อบ่
อืม
เอาคือหมดสิบ่เมื่อนี่ก็อาจเนี่ย
อืม
เอาลืมบอกเมื่อเช้านี้
อย่าพาก่อนคืดเบิ่งก่อน
เกิดป้องกัน
เขาเพิ่งเห็นเขาไปเบิ่งอยู่ใน
คืดเบิ่งก่อนว่าบ้านคืบเนี่ยมันไก่จักลักจังสิไป
โทรศัพท์
นำสบายมันจากตุกเนาะ
หารัก
เกิดเบิ่งตอนนี้แหล้วเฮ้ย
บอกใครคือหารัก
น้ำนองนะมันสิกินเบิดบามือแรงนี่
อืม
เนาะ
อืม
อันกินบ่พอก็ลงไปเอากุ้งเงินมาก้อยน่ะ
โอ้ยฮ้อนเด้
กุ้งน่ะมีแต่ตัวใหญ่
ฉันเอาฮ้อนเด้
กลุ่มนี้จะตัวใหญ่ๆเลย
คันแม่มีอันแย่งเสาะเนาะ
แย่งมามี่
ถึงห้าบ่
มืออื่นหวะ
ยายตุ้ย
เออ
มื้อหน้าสิไปไส
จักกันบ่มีเวียกก็สิมาบ้านบ่าวอาจบ่ดูได้ได้ได้ให้เขาไปซอยเขาเอื้อยซะนะ
เอากระชิมางุ้มห้อยหักว่ะ
เออ
ก็ไปรัดไปสู่อยู่บ้านบ่าวอาจ
คันอีเมาแล้ว
ยานหาท่าเอาสีมาแต่ตอนแรกหาคุดกบ
เอ้ยเกดก็ไล่เด็กผู้หญิงไป เอ้ยใดก็ไล่ปลาเก้าไป
อืมแล้วซอยกันแป๊บเดียวให้เราเกิดแล้วตาฮื้อ
อืมเขาอายกายแล้วยังไร
อืมโยหน้าสามทงหน้างานน่ะออกหรือเปล่า
ยัง ยังบ่ทันได้เกี่ยว
น้องท่านเกียวจำข้าวจากเทือ
หึ
น้องท่านตะเกียวน้องข้าวจากเทือ
บ่ข้อยกังก็แล้วมื้อนี้
บอกว่านางงาม
เออ ออกอยู่คือสิแม่น
อืม
สองมื้อนี้แม่นออกอยู่
อืม
อืมอืมปาด
โอ้ยเผ็ดเด้
มา
กินมาสักเพชรบอก
อืม
เออเอาไปซื่อๆอยู่
เอาฮอดฮอดนมก่อนนะเดี๋ยวคือก่อนอยากเป็นไข้แน่อยากเป็นแห้งฮอดตะกี้คิดว่าอยากเอาโพบแต่ซ้ำนุ่งเสือมันนี่ฮอดสิตายแล้วเดี๋ยวนี้
เปล่า ที่เพราะว่าก็สิบอกให้เจ้าผ้าห่มนี่ลีอยู่ได้แต่คนลืม
แล้วค่อยว่าบัดเดี๋ยวนี้ค่อยฮ้อนสิแก้ฮอดเสื้อแล้ว
เออ มาทำเมื่อบอกว่า
โอ้ยสำนั่น
ทำยิกๆ
เออ
ให้ผู้ชายมือส่งกับกอดผู้ชาย
เฮ้ยกินน้ำเข้าไปแล้วมันก็เย็น
ให้เย็นตืม
คนให้ผู้ชาย
เขาสิมาบอ
อืม
กับสีเมื่อกับมันนาวให้เขามาเอา
อืม
เธอมีแผน
อืม
โอ้ยแผนสูงนะมึง
มือแพ้เหรอ
อืม
อืม
นั่นนี่เนาะกลเม็ดของนางเกาะ
อืม
แบบว่าทำท่าแบบเมื่อบ่ได้บัดไปบัดไปได้
อืม
อืม
อันเมื่อได้ไปเมื่อไปได้มาเอาแน่
หอมบัวเด้
มาเอาแน่ นี่อยู่ในสวนนี่สิให้ดอก
อืม
บมาหาแน่สิให้อยู่ดอก
อืม
ดอกหนึ่ง
ขวดหนึ่ง
ขวดหนึ่งสองขวด
โอ้ยว่าอะไรล่ะแก้เสื้อก็ได้หอน
ป้าฉันกินมันน้ำมัน
เจ๊ตุ๋ย
อืม
สิบสี่ตุ๊กเจ้าที่กินเบิด
โอ้ยซานามาอีกซากู
อืม
นอกนั้นจะกระออกนะบัน
คอยบ่อยากว่าดังซื่อๆคอยกินว่านี่นะ
ก็เสียแต่เบียร์อะ
สิกล่าวตุก
ก็เอาแต่เบียร์อะ
ตายมึง
เขาเลยมีคิดเบรกเขากินน้ำน้อง
เอาไว้ในเซอร์
หึ
มึงกินแล้วเอาไว้ในเซอร์
ผู้อยู่คนเขาไม่ได้ล้าง
ไปกินด้วยน้ำกินกับพี่เดี๋ยวนี้
สองคนนะ
อื้อไปกินด้วยน้ำบ้างเมาสิบตุก
อืม
เข้ามาเห็นหมูเฮาอีกห้าตุก
จักคน
อืม
โอ้ย
ถ้าได้เด็กน้อยเนาะเอาบางหนนน่ะ
อืม โอ
โอ้โ
กับหมู่เขา
้
หแค่เว้าก็อิ่มเลย
แล้วก็
อืม
กินเนินมึงเมาอีห้าตุกอย่างเงี้ยยายให้ไปกินอยู่ตู้เย็นเพราะเอาไว้เอาไว้กินรอเจ้าของเอาน้ำมืออื่นเจ้าคาราวานั่นเลย
รอเจะคล้าของออกนะ
แล้วก็มันไปกินเบิดเลย
กันสั่นแล้วมันบ่ออกเหรอ
ตีแสนเฮ้ยเนาะ
ตีสามทำเมื่อหอนน่ะตีสามครึ่ง
โอ้ ไปห้า
เพิ่นกับเบอร์เวิงเวิงคันผู้ชายนี้แหละแต่ผู้ชายแบบนี้แหละบ่มือ
จะได้จังขับฮอดเฮือน
อ๋อเดี๋ยวหนาวโอ้ตู้บ่ห่มมืออะ
แม่บักข้ามมาผมบ่ลมได้ ตอนกลางเว้นกินข้าวนะห่มผ้านะกลางเว้นนะ
บ่อะไรก็ได้ลมตะดาเนาะ
ลม
ฮอดวุ่นวุ่น
ฉันก็แก้ข่าวอยู่ฉันจนจะกะฮอด
แม่แล้วจะเพิ่นเฮ็ดเวียกเลย
เออ
แต่บ่แม่นฝนมันสิมาอีกแล้วบ่
เดี๋ยวบ่จะพามาเด้อบ่ทันได้ปั้นข้าว
อย่างมาไต่มาด้วยแล้วเลยซาวาดาวก็บ่เห็นป่านนี้ได้ฮอดป่านนี้ เออ
อีเกิ้งนะมึงเบิ่งแน่ผู้เบิ่งเบิ่งอยู่
อืม
นออย่างมากกับมาแล้วเด้อคน
อือฮึ
จะไม่พากันไปนั่งงมมือ
สิงมหยังมันได้บรรยากาศ
เออ
มันเห็นอยู่บ่เฮ้ย
จาก
แต่ว่ามันได้บรรยากาศคือหรือบ่จัก
เออ
สิบสี่ตุกแล้วจักร้อย
โอ้
เอาเอาห้าร้อยบ่
เออ
มันเริ่มมาแล้วกันมาพอกันแล้วว่านนี่ก็พ่อกันแล้วต้นนั้นเริ่มมา
สี่ สี่สี่สิบหกสิบหกบ่คือสิบสี่เอ้าแถมอะ
หกร้อยบ่
บ่แถมช้องบ่สี่สี่
ก็อีหยังอันนี้ก็มีแต่ลูกไม้
ไปหาเก็บภาพบรรยากาศทางในเลยได้พี่น้องเพิ่นสิว่าเบิ่ง
ฮะละฮิไต
จ้า
แต่กระเทยเฒ่า
แล้วนะสวัสดิ์ออกมากินพู
เออ
เสียงตก
ปานาวาเก็บนุ่งเก็บนวดบ่แล้วว่ายังแพ้แวะคือเก่าอยู่สิเอาออกแล้วเอาออกเด้อผู้บ่าวน้อยสิตื่นนะ
นวดแบะ
ฮาลาไปเดินน้ำยันมันบ่เบิดเอามากินโลด
นวดแบะนะ นวดมานางใดเลย
เออ
น้ำว่ายันมันเบิดจะสิกินเบิดบ่มันวะ
เนาะ อืมอือฮึ เข้าไปทางในพี่น้องหรือว่าสิกินเป็ดกินไก่บ่แวะมาทางนี้สะก่อนแวะมาทางนี้สะก่อนเนาะ
เอาคนกินเลย
เด้พี่น้องเป็ดน้อยร้อยล้านเนาะนอนโพพี่เวอยู่พ่อปิ้งแล้วก็ปิ้งเนาะเด็กมานี่เฮาก็บ่ได้จง <laughs> ได้เฮยเอออะมาเบิ่งทางในพี่น้องอืม
ขี้โจมก็หลายชั้นก็ดอก
โอ้ยเป็นวัดแล้วบัดนี้
โจมนี่พักอันนี้เจ้าไว้ใส่นี่
หึ
ก้อยป่าพี่น้องจากฝีมือบ่าวจิ๋วของเรานะทุกคนเนาะ
เอ้า
เจ้าสบายดีบ่าวอาด
สบายดีเฮ้ย อืมเฮ็ดหยังเบาเอื้อ
ให้มา
เจ้าเฮ็ดหยัง
ให้มาเฮ็ดกินนะผู้บ่าวกับบ่มา
บ่มาได้ได้พี่โยกกระสอบอันน้ำเจตุยอืม
สบายดีจ้า
สบายดีจ้า
เออเออ ใส่ผักตั้งใส่นะ
คุณคุณ
อืม
ยุ่งจักหน่อย
อืม
อืมแต่บ่ายสาม
กะสิ เตรียมงงเตรียมงานเนาะเฮ้ยก็ตกคือสิบ่เฮ็ดแต่
เออ
คือสิบ่อั่น
บ่ได้แล้ว
เตรียมตั้งแต่ตีสี่พุ่นเฮ้ย
เฮ้ย
หืม
เองว่าอันมื้อนี้เนี่ยวันเกิดเองนะเองเฮ็ดอยากเฮ็ดแบบบ่ฮู้หั่นเด้
เออ
อยากให้หมู่แบบเซอร์ไพรส์หั่นนะ
เออ
เฮ็ดเอง
เออสุดท้ายเลยเองเอง
จ้า เนาะเลอ
พูนอยากชัดเลย
ถูกวันเกิดเธอปะคะ
โอ้ย
เธอสิอยากจัดนะ
ผู้ให้ให้ก็เฮ็ดจัดเนาะเฮาก็บ่อยากเสียน้ำใจเพิ่นอืม
เออ เนาะ เออเนาะเฮากันเนาะอืม
เพิ่นละปฏิเสธอย่างดี
อืม เลิศนะจ๊ะทุกคน
ช่วยฉันก่อนก่อนอื่นนะ
อืม
โอ้ยฉัน
เปิดเล่นไหว้เขาก็ได้เนาะ
ฉันงง
งงอะไร
ฉันงงว่าฉันจะเอาอะไร
เธอจะเอาอะไร
เออสิล้างอันนี้นะเพิ่นไปไว้กินกับแกม
เออ ก็สิเป็นวุ่นๆว่ายๆเนี่ยนะจังหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าเตรียมงานก็เตรียมงานว่าจะเตรียมงานกระทันหันเนาะบ่ได้กระทันหันเลยนะโอ้ยคิดว่าตั้งแต่มือหนึ่งสองมือคือหลังพุ่นเนาะเออ
โอ้ยมาเอาบุญจ้อๆลงมาวันที่เก้านี่
ตี
ที่แปดฉันดอก
อืมน่ะ อืม เตรียมซองมือเลยยังบ่แล้วอยู่
เธอเห็นแล้วบ่เค้ก
ปวดว่าว่าวันเกิดฮะ
เธอเห็นแล้วเค้ก
ยังอยู่ในสายเฮ้ย
อยู่ในตู้ อยู่ในเตา
เปิดซองเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง
โอ้ยขัดซอกอะ
อืม นี่จ้ะพี่น้องจ้าเค้กเพิ่นเนาะเค้กจากร้านสาวแสงเนาะอืม สวรรค์มาส่งแม่นบ่
แต่มันมาส่ง
สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะทุกคน
ป้าอยู่
ค่อยสิจบแล้วเฮ้ย
แหก็ถือนำแซ่บมาผัดยำมาไก่เลยตะกี้รอบไปหอดพวกก็เป็นของไก่
เอา ก็ได้ถือรับแซ่บมาแล้วก็สิอืมยับเข้ามาแต่ว่าเฮ้ย
ค่อยว่า
เราจะขา
เนาะ
การให้ตุ้ยๆอยู่นี่คันเมาๆในจำนวนขยันพักหมุนเบิดอยู่
กันเด้อ
มันเป็นอะไร
ค่อยเสียเอากับแกม
ไปว่าอันนี้ที่ออก
อืม
ก้อนดิดบอกนี่
เนาะ
เจ้าก็ขึ้นหนังเหือนปูน
บอก
ผู้
มันบ่ได้พินบ่
มันบ่ได้ฟีล
ข่อยสิล่อผู้ชายบ้านข่อยมาอยู่
เออเอามาได้แดนก่อเพื่องก็เฮ็ดเป็น
อีกแล้วบ่
เออข่อยสิมาเฮ็ดข่อยสิมาเฮ็ดกันในกล่องเพิ่งนี่
บ้องเป็นมองไว้อยู่
ขันละว่าขันขาดีสอง
เออ อะพี่น้องบ่ว่ารายใหญ่หากเปิดเพิ่มใหม่คำว่าผู้เสียแห่งรายเนาะก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศ รอบแรงๆไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้
จ้า Happy birthday to you Happy birthday to you เบาเอือ.
ยสบายดีจ้า